เที่ยวไหนมาจ๊ะรูปสวยๆเพียบเลย
อุ๊ยพี่จุนก็ว่าไปนั่น ช่วงนี้นะสี่ราศีค่ะ มีเกณฑ์ค่ะ ได้ไปไกลโกอินเตอร์ไปถึงต่างแดน แถมนอกจากจะได้ไปแล้วนะ ได้โชคกลับมาด้วยนะจ๊ะ
ดวงD วาไรตี้
เปิดสี่ราศีค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวนะคะ ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวต่างจังหวัดธรรมดา ไปเที่ยวไปไกลถึงต่างแดนกันเลยจ้า บอกเลยนะว่าใครเดินทางช่วงนี้หรือยื่นวีซ่าช่วงนี้นะสี่ราศีต่อไปเนี่ยมีเกณฑ์ผ่านแน่นอน แล้วแถมไปอ่ะจะได้โชคด้วย บางคนอาจจะได้โชคกลับมา บางคนได้เครื่องรางของขลังที่แบบเสริมดวงสายมงสายมูอะไรเงี้ยจัดเต็มบอกเลย มา มาดูราศีแรกกัน ชาวราศีแรกนะคะ ชาวราศีมีนนั่นเอง ชาวราศีมีนช่วงนี้ต้องบอกว่าความเป็นไพ่สิบถ้วยอะเนาะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยว แต่ไปเที่ยวกับครอบครัว ไปเที่ยวกับเพื่อนสนิท ไปเที่ยวกับคนรู้จักที่ไว้ใจกัน จริงๆพี่หมอรู้สึกว่าเราจะได้ไปช่วงนี้จะเป็นโซนแบบอ่ะญี่ปุ่น เกาหลี อ่า จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ เนี่ย ถ้าเราจะได้ไปช่วงนี้นะ แล้วก็มีเกณฑ์นะที่คนในครอบครัวที่ไปกับเราอ่ะจะได้โชค อืม ถ้ามีโอกาสได้ไปนะ ช่วงเนี้ยปังมาก ต่อไปค่ะ ชาวราศี ชาวราศีมิถุนนั่นเองค่ะ ชาวราศีมิถุนคะ ช่วงนี้น่ะได้ไพ่สองถ้วย ก็รู้สึกว่าถ้าไปกับแฟน กับคนคุย กับคนรู้ใจอะไรแบบเนี้ยอะ ช่วงนี้มีเกณฑ์มากเลยนะที่จะ เขาเรียกว่าอะไรดี มันจะเสริมดวงด้านความรักเป็นอย่างแรก เรื่องการเงินก็จะได้เช่นกัน เออ งงไหม เหมือนแบบพอไปเที่ยวอ่ะ มันเหมือนเปิดดวงความรักแล้วอะ แล้วพอดวงความรักดี การเงินก็ดีตามค่ะ มีเกณฑ์ที่หลังจากกลับมาจากการไปเที่ยวด้วยกันนะ จะมีโชคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น อืม อ่ะ ถ้าเกิดประเทศที่แนะนำให้ไปช่วงนี้ จริงๆพี่หมอรู้สึกว่าไพ่ไม่ได้เด่นชัดเจาะจงไปประเทศไหน แต่ว่าความรู้สึกอาจจะแนะนำให้เป็นประเทศใกล้บ้านค่ะ ที่แบบบิน บินไม่ได้ไกลมาก บินแบบไม่ได้นานมาก อะไรอย่างเงี้ย เน้นไปเที่ยวแบบ อ่า อาจจะเขาเรียกว่ายังไงดี ไปเที่ยวทริปสั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระชับความรัก กระชับความสัมพันธ์เข้ามา อ่ะ อย่าลืมนะ มีดวงการเงินที่ดี ดวงความรักต้องมาก่อนนะคะ อ่ะ พาแฟนพาคู่รักไปเที่ยวกันนะช่วงนี้ และราศีถัดไปค่ะ ชาวราศีพิจิกนั่นเอง ชาวพิจิกคะ จริงๆไพ่ขึ้นแฮงแมนมา อันนี้ต้องบอกว่าเราอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศอาเซียน อาจจะอยู่รอบๆประมาณนี้ คืออาจจะไม่ได้ไปไกลมาก ไพ่มันขึ้นว่าถ้าไปไกลมากช่วงนี้นะ อาจจะไม่สมหวัง อาจจะมีปัญหาค่ะ ดังนั้นนะ ถ้าจะเที่ยวช่วงเนี้ย ไปในช่วงประเทศอาเซียน ประเทศใกล้ๆก่อน จริงๆพี่หมอรู้สึกว่าเรามีเกณฑ์จะได้โชคลาภได้เลขเด็ดจากการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะ อ่ะ ถ้าได้ไปนะลองดู อ่ะ ราศีต่อไปค่ะ ราศีสุดท้ายนะคะ ชาวราศีธนูนั่นเองค่ะ ชาวธนูพี่หมอต้องพูดอย่างนี้ ไพ่เราอ่ะขึ้นว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างประเทศแบบไม่เต็มใจ ไม่เต็มใจยังไงอ่ะพี่หมอ คือพี่หมอรู้สึกว่า เราอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบอายกตัวอย่างเลยนะเช่น ครอบครัวคนรู้จักหรือมีเรื่องราวที่ต้องไปต่างประเทศแบบงงๆแล้วเราก็แบบ ยังไม่ได้เตรียมตัวบางคนต้องบอกว่าต้องบอกไว้ก่อนนะ The Moon ขึ้นมีเกณฑ์ค่ะที่อาจจะไปหาคนรักแบบกะจะไปเซอร์ไพรส์เขาแล้วเราอาจจะโดนเซอร์ไพรส์กลับมาแต่ในความโชคร้ายนั้นนะยังมีความโชคดีอยู่ค่ะความโชคดีคืออะไร The Moon ขึ้นมีเกณฑ์มากที่จะได้โชคจากการเดินทางให้ดูพวกเลขที่เกี่ยวกับ เลขวันที่เลข flight ที่นั่งเลขที่นั่งของเราอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้โชคนะยิ่งถ้าเดินทางในช่วงเวลากลางคืนแบบบินตอนช่วงกลางคืนช่วงดึกๆอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์มากเลยที่เลขนั้นจะออกโอเคนะลองไปดูนะจ๊ะ อ่ะและนี่ก็คือสี่ราศีนะคะที่มีเกณฑ์ได้ไปต่างแดนช่วงนี้แล้วก็จะมีโชคกลับมาบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นการไปต่างแดนที่ไม่คุ้มเลยแต่เชื่อพี่หมอเถอะดวงแห่งการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างเงี้ยยังไงยังไงนะไปต่างแดนอะคุ้มมากแน่ๆอืมนอกจาก จะเจอความรักที่ดีจะได้โชคแล้วก็จะมีดวงเรื่องการเงินเข้ามานะจ๊ะ